ถึงแล้วคุณผู้ชม อือหือ วิวเนี่ย ฮัลโหล คุณผู้ชมเพื่อนใหม่แล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชม Tim Beer นะครับ วันนี้เราจะไป Uetliberg คุณผู้ชมอาจจะถาม เฮ้ย Uetliberg คืออะไรอ่ะ ใช่ มันคือภูเขาถูกต้องนะครับ Uetliberg คือภูเขาเล็กๆ ใกล้เมืองซูริกที่สวิตเซอร์แลนด์ คล้ายๆ ดอยสุเทพที่เชียงใหม่นะครับ ไปไปชมวิวด้วยกันเนาะ ถึงสถานีรถไฟแล้ว ถึงสถานีหลักซูริกแล้วนะครับ ตอนนี้mission คือว่าหาเครื่องขายตั๋ว โอเค ไปเจอแล้ว มา ซื้อตั๋วกัน โอเค อ้าว เออ ใช้บัตรโอเคได้ เปลี่ยนภาษาเป็นภาษาอังกฤษเนาะ um alternative เราจะไปเอือนี่ไง Uetliberg นะครับ immediate departure direct ยี่สิบสี่ชั่วโมง อันนี้ไม่คุ้มคุณผู้ชมแพงเกิน second class adult โอ้โห ตกใจ แพงจริง สิบเจ็ด แฟรงค์นะครับ สิบเจ็ด แฟรงค์ก็เท่าไหร่นะ ประมาณ หกร้อย บาท โอเค โอ้ขอบคุณด้วย ขอบคุณจริงๆ เพราะว่าแพงใช่ไหมอ้าวอยู่ไหนอะตั๋ว อ๋อ นี่ไง <laughs> เย้ ซื้อน้ำดีกว่า ซื้อตั๋วแพงแบบนี้หิวน้ำเลย <laughs> โอเค ซื้อน้ำกัน ได้น้ำแก้เซ็งแล้วครับ <laughs> เปล่าพูดเล่น ตอนนี้เราจะไปหารถไฟเนาะ วันนี้ผมโชคไม่ดีเลยนะครับคุณผู้ชม สถานีปิด ไม่ใช่สถานีสาย สายไป Uetliberg ปิด หมายถึงว่าตอนนี้ ผมต้องไปคนละทาง เพราะว่าสายนี้ปิดนะครับ ผมจะสามารถใช้สาย สิบสี่ อ๋อไม่ใช่ ตรงนี้สาย สิบสี่ ถึง เทรียมลิ แล้วก็ขึ้นรถไฟตรงนู้นเนาะ โอเคปะ
You can take it from here up.
Yeah, fourteen is there. Okay.
fourteen there.
Alright, thank you. เฮ้ย คนดีจัง เขาอยากจะช่วย เราจะไปหาสาย สิบสี่ รถแทรมสาย สิบสี่ โอเค ถึงสถานีแล้วนะครับ โอ้โห คนเยอะจังวันนี้ เย้ถึงแล้วนะครับ เนี่ย รถไฟที่เรานั่งเมื่อกี้นี้ ตอนนี้ผมกำลังเดินขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะชมวิวสวยที่สุด ต้องเดินขึ้นนิดหน่อย ไม่เหนื่อยเหรอ ขี่จักรยานแบบนี้โอเค ถึงแล้วคุณผู้ชม อือหือ วิวเนี่ย พูดจริงนะ ขึ้นบันไดแบบนี้เสียวนิดหน่อยชมวิวเสร็จแล้วนะคุณผู้ชม โอ้โห วันนี้สวยมาก คนเยอะด้วย บ๊ายบายถึงสถานีรถไฟแล้ว แต่ว่าวันนี้รู้สึกอยากจะออกกำลังกายนิดหน่อย ผมจะเดินลง เดินลงไปสถานีเทรียมลี่นะครับ ที่เราขึ้นรถไฟเมื่อกี้นี้ มันจะคุ้มไหม คุ้มสิ ออกกำลังกายคุ้มทุกที โอ้โหสวยมาก ธรรมชาติใช่ไหมคุณผู้ชม ผมชอบมากเลย ฮัลโหล คุณผู้ชมเพื่อนใหม่ละ <laughs> สบายดีไหมลูก เป็นยังไงมั่ง วันนี้อากาศดีนะ ประมาณ ยี่สิบ องศาเซลเซียส สำหรับผมแบบนี้ perfect เลยอ่ะ มันไม่หนาวไม่เย็น มันเหมือนห้องแอร์ที่เมืองไทยใช่ไหม <laughs> แต่ว่าอีกประมาณ สอง เดือนนะ ช่วง winter แถวนี้มันโคตรสวยเลยถ้ามันมีหิมะ ถ้ามีหิมะนะ สัญญาไว้ ผมจะพาผู้ชมมาใหม่ที่ Uetliberg เฮ้ยอะไรเนี่ย เมื่อกี้นี้ชมอากาศอยู่ มีความสุขดีใจ อีกแล้ว เดินไม่ได้ <laughs> อ๋อ มันมีพายุมาแล้วก็ทางมันพัง <laughs> อันนี้แปลภาษาไม่ดีเลยนะ <laughs> คุณผู้ชมอาจจะเข้าใจเนาะ ไปไม่ได้ ถ้าเป็นม้าไปไม่ได้ ถ้าเป็นคนก็ไปไม่ได้ เพราะเราไปเทรียมหลีไม่ได้ เราจะไปริงลิโคน ป้ายบอกว่า สิบห้า นาที ทางนี้ถึงสถานีแล้วคุณผู้ชม กลับบ้านไปกินข้าวกันปะ ขอบคุณนะ ที่ดูวิดีโอนี้ ถ้าอยากให้ผมอัปโหลดวิดีโอแบบนี้ subscribe เลยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย